ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้จัดคอร์สปฏิบัติธรรม สมาธิเติมสุข โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียง เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่าน ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งปฏิบัติธรรม สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ออกกำลังกาย ทั้งยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ที่หมุนเวียนมาเทศสอน สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ทางศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วได้จัดขึ้น เพื่อให้ทุกท่านได้เติมความสุขด้วยการปฏิบัติธรรม แสวงหาความสงบ หลบจากความวุ่นวาย มาร่วมกันปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติ และบรรยากาศที่เรียบง่าย เหมาะกับการพักกายและใจ และแสวงหาความสงบภายใน ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงค่ะ